เค รู้เรื่องทุกอย่างเลย อบอบใช่ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดท่านนะคะ มาสวัสดีคุณยายหน่อยลูก กำลังเฮ็ดอย่าง เบิ่งทีวี ดูอ่านกอไก่ขอไข่แล้วก็มาเป็นการ์ตูนกบเอ้าอบอบอบ
เอาไปดึงตรงไหนแล้ว
อืม เมื่อกี้ใครโดนตียกมือขึ้น เมื่อกี้ใครโดนตียกมือขึ้นค่ะ ไหนยกมือขึ้นหรือยัง เออเออเมื่อกี้ใครโดนตี อะใครบอกไม่ฟังยายยายตีเลยเมื่อกี้นี่ใคร ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ เมื่อกี้ใครโดนตีคะยกขึ้นหน่อยยกมือขึ้นหน่อยค่ะ มาสวัสดีคุณยายก่อนเมื่อคืนไม่ได้ไปเมื่อคืนไม่ได้สวัสดีสวัสดีนะคะเมื่อคืนนี้แบบว่า นอนตั้งแต่สามทุ่มไปปลุกไปปลุกได้ตอนนั้นตอนแม่ออก ปลุกนี้กับบลูกเปลี่ยนทั้งเพื่อน <laughs> เปลี่ยนขึ้น เอาละสวัสดีคุณสวัสดีคุณยายกับลูกสวัสดีสวยๆจ้า ดีแล้วเห็นไหม แล้วทีนี้ ระวังระวังลูกระวังมือระวังมือนะ เพิ่งอาบ อันคนเดียวสองเทียเพราะว่าบ่บ่บ่แล้ว ได้ไปล้างก้นก่อน ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว ดูแล้วดูแล้ว โอ้ยผมบอกเลย น้องเพชรเพราะว่ามัดผมนั่นนั่นเพราะว่าเพิ่นกินผมเพิ่นมักเอาผมมากินนั่นสิก็เลยต้องมัดแบบนั้น แหลกมัดที่กัน ระวังคอหักด้วยลูกระวังคอหักนะน้องเจ็บคอนะเห็นไหม หาย น้องเจ็บเลย เจ็บเลยนะ ไปแล้วเหรอไปแล้วไปแล้วไปเข้าข้างในแล้ว เข้าข้างในแล้ว ตรงนี้เหลี่ยมปะคะ ระวังนะ ระวังนะคะ อันนี้ไม่ได้นี่ นี่ต้องตั้งอย่างนี้ใช่ไหม เออนี่ได้อยู่ ระวังตกนะคะ ระวังตกนะคะ